ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทำมาหากินนะครับนี่เรียกได้ว่าตอนนี้ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่บั๊กที่สุดในเซิร์ฟแล้วก็ว่าได้คือ ไอ ดี ของไอ้แบงค์นะฮะเติมไปที่ สองหมื่น แต่ไอ้แบงค์มันเติมดองมาแล้ว เจ็ดหมื่น นะครับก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 ิจกรรม World Class Final Season Part สองครับเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ดีและ ไอ ดี นี้บั๊กด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าต้องเอาจริงนะครับเราแลกไปเลยครับ สองพัน เหรียญนะครับ สองพัน เหรียญเออปึ๊บปึ๊บนี่ สองพัน เหรียญ สองหมื่น ครับแค่นี้พอไม่ต้องขออะไรเยอะครับไปสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือเพิ่งแบบว่าเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปใหม่มีทุกวันเวลาหกโมงเย็นนั่นเองนะครับก็จะมี Epic กับ Legend เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราขออนุญาตรับของด้านล่างนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บเอาละเดี๋ยวเรามันมี Epic กับ Legend เหมือนเดิมเราเอาเป็น Legend ไปเลยนะครับ มา เรากดได้ทั้งหมดสิบที สิบที ครั้งแรกโอ้โหสิบสามหลอดนะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าอันนี้หน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเปิดในเกมอ่ะมันอาจจะแบบกระตุกกระตุกหน่อยอ่ะมันต้องไปเปิดหน้าเว็บแต่พี่ลืมมาดิ ลืมไปเปิดหน้าเว็บอ่ะไม่เป็นไรค่อยๆกดไปสิบแปดไปเลยชิวๆผมไปกินมาแล้วครับอร่อยใช่โอ้โหนายปิงครับน้องเอายวนครับหน้าคูโดได้ไหมไม่ได้ครับไม่ค่อยเฟี้ยวต้องเป็นเสียมากกว่าเรียกไอ้แบงค์นะต้องเรียกว่าเสียแบงค์นะเรียกไอ้ไม่ได้นะต้องเรียกเสียแบงค์นะขอบคุณกดไลค์ด้วยหวัดดีพี่ปิงหวัดดีนรวิทย์ด้วยครับร้อยยี่สิบสามเอาไปร้อยยี่สิบสามพอครับอุ้ยโอ้โหก็จะน้อยเกินไปครับน้องชายพี่ก็จะน้อยเกินไปครับเอาละเลยห้าครั้งครับเมื่อไหร่จะเปิดกิจละหนึ่งล้านอุ้ยโหใครจะเติมล่ะครับน้องชายสวัสดีรอบดึกสวัสดีเบลด้วยสวัสดีนะซูมิด้วยสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครแบบว่าชื่นชอบกันเนาะอยู่ใกล้ร้านไหนครับหาแม่ไปเจอหลังมอถามพระเพนได้เลยครับแถวเซเว่นครับดีครับสวัสดีปัทนัทด้วยครับพี่ปิงเคยดูนรสิงห์เคยดูครับนรสิงห์ครับ อะไรครับเนี่ยไปเวนรสิงห์ได้ไงวะเนี่ยสิงห์นะสลาตันเปลี่ยนดีครับ L O L ครับร้านไม่ดังไม่ขึ้น map ครับใช่ครับไม่ค่อยขึ้น map นะครับเฮ้ยร้านดังนะเด็กมอขอรู้จักหมดนะครับคุณเดี๋ยวว่ามาดูถูกร้านก๋วยเตี๋ยวผมซะแล้วเดี๋ยวผมต้องทำ vlog ไปร้านก๋วยเตี๋ยวผมซะแล้วแล้วคุณจะมาชอบเด็กเสิร์ฟผมแน่ผมพูดแค่นั้นแหละคือแต่ละคนนี่คือแบบ ยังแจมอะเมื่อไหร่จะเปิดกิจเอาเงินไหนก่อนล่ะดีสอนเอาเงินไหนล่ะ
ยูทีครับโพส
เอ้ย
special ยี่สิบสามแผน A กับ C
ขอบคุณพี่สิสันด้วยนะครับหนึ่งแบงค์เขียวดูทีมได้เลยครับเดี๋ยวเปิดกี่เสร็จเดี๋ยวไปดูให้เด้อขอบคุณมากครับขอหนังแนะนำเรื่องนี้นะครับ S N I S S หนึ่งหกแปดครับ ของดีเพิ่งมาเอาดีนะโมพุทธายามาดีครับการ์ดน้อยแต่จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้ยพูดดีขอบคุณมากครับมากครับโหเงินเรามีสามแสนแล้วกันนะเตรียมกลมเลยสามแสนครับ สองแสนสี่โอ้ได้เยอะเนี่ยสองแสนสี่กับการ์ดบวกแปดทั้งหมดสิบสี่ใบพูดแค่นั้นเลยสิบสี่ใบโอเคเคลียร์ตัวให้เรียบร้อยสิบสี่ใบเชดโดแม่งวัดใจยับเลยว่ะไม่ต้องรีบเปิดนะพี่ผมทำอะไรกินอยู่เปิดได้ช้าอ๋อได้ครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดึงเลยนะพี่ดึงเลยนะ เติมเท่าไหร่ครับ สองหมื่น ครับ สองหมื่น ครับ ซี อาร์ เซเว่น โอ้โหไม่เอาดิครับและของจะหายไหมไม่หายครับไม่หายครับอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมครับลุ้นไปโรนลโด ปี ซี ซี ไปแต่ว่าพูดถึงเนี่ยมันก็ยังจะหากินกับโรนลโดอยู่เหมือนเดิมนะเพราะโรนลโดเนี่ยเป็นถือว่าเป็นไอคอนของเกมฟีฟ่าไปแล้วอะฝรั่งเศสครับตำแหน่งกองหน้ามีตัวเดียวฝรั่งเศสกองหน้าครับตัวเดียวเลยครับชิลูปิโอ้โห บวกแปดยังไม่เก่งเลยอะโอ้โหแล้วก็เป็นเดอร์มาโก้ครับโอ้โหเอาจริงบวกแปดยังไม่เก่งเลยอะมาสองใบครับคั่นเวลาไปก่อน ขอตึงๆแล้วกันเด้อมาน้อง ผู้ใดมักกันลงเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้อายน้ำซ้ำนั่น พอแล้วเม็กซิโกกองหน้าเอ้ยฮูโก้ซันเชสครับเม็กซิโกกองหน้าตัวเดียวหรือไม่ก็ลาคิเมสชิชาริโต้โอ้โหทายไปสองตัวไม่ถูกสักตัวเลยนี่ไอถั่วน้อยชิชาริโต้แล้วก็ไปทางหน้าของมูซ่านะครับมูซ่ากับฮาเวียร์ฮานันเดสชิชาริโต้ครับผมสวยงามแล้วก็นี้บวกห้าอีกสองใบครับเราเปิดให้หมดเลยพวกการ์ดแบบว่าไก่ๆที่เราเปิดไปก่อนเลยครับสวัสดีคนดูทั้งหมดสามร้อยคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เส้นสนามด้วยนะฮะ วอล์กเอาอีกแล้วสเปนสเปนปีกขวาดาวิดซิเวสครับดาวิดซิเวส เลียรอนหน้ายังติ่มอ่ะหน้ายังติ่มอ่ะดาวิดซิวาครับแล้วก็เป็นทางหน้าของกิโฟแต่ว่าพูดถึงกิจกรรมนี้ก็ถือว่าการ์ดน้อยเหมือนกันนะได้แบบของไม่ค่อยเยอะมากอะเนาะดูดิ โป๊ะ ใบนี้เป็นอืม อาร์ ที เอ็น โอ้โหกับเบียร์นี่แล้วก็เป็นทางลุยพาริซิโอเอาละอันนี้คือของจริงแล้ว อันนี้คือของจริงอ่ะเดี๋ยวพี่ขออ่านคอมเมนต์ก่อนกุลิต เอ็ม ซี บี ที บี ไอคอนไอคอนครับขอบคุณติดตามใหม่ด้วยครับมามุมล่างขวาครับใบนี้ จักรแลเปียกสูตรจักรแลเปียก โบะนี่วอล์กเอาใบนี้ โอ้โห ใส่ล่ะใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบอแบ่งใจเอ้ยคนละใสดิให้น้องโอ้อะไรเนี่ยไลอันใสอ่ะเพื่อนเป็นไก่เลยครับพี่ <laughs> ใส่ว่าสิบอแบ่งใจ ใส่โอ้โห ดับเบิลยู ซี อีกแล้ว โอ้ขยันมาเกินโอ้โหโคโรนาไวรัส โคโรนาไวรัส ชื่อว่าจัสตินโคโรนาดวงมันไปหมดแล้วครับนายสวัสดีช่วงครับสวัสดีครับยังไม่หมดหรอกดวงมาเรื่อยๆครับผมดวงพี่มันเป็นจิ้งจอกเก้าชีวิตครับฆ่าไม่ตายครับผมโอ้สปอร์ตไลท์ด้วยคิชนาโอเวอร์โอ้โหนี่เล่นดีกว่าอาโนได้ไปซื้อด้วยนี่คิชนาโอเวอร์บวกแปดเนี่ยทีเด็ดเลย ถ้าเราไม่มีของดีมาเลยดิประเด็นน่ะตอนเนี้ย เราไม่มีดิ ฟิป ฟิปโปเรียบร้อยครับ ดับเบิลยู ซี ครับมาละโอ้โหเฮ้ย เอ้ยไม่มีจริงดิ
ดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับน้องชายพี่สมปองคุณสิบ donate ด้วยสมปองสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับผมเออเสียง donate ไม่ได้ยินนานแล้วเนี่ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องชายพี่ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับแบง banker กับ player เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เรียบร้อยฮะ โอ้ครับ แล้วใบนี้ไม่ walk out เลยเนี่ยนะ ใบนี้ไม่ walk out เนี่ยนะ เออ เบลเยียมครับตำแหน่งปีกขวาเบลเยียมยานิกเฟเรล่าคาราสโกบวกแปดครับ สวยงามอุ้ยอะไรอะสมโอ้โหสแมกเกอร์โห Peacemaker ครับก็อย่างที่รู้กันครับเพลงที่เขาอ่าเพลงที่เขาดังๆอย่างบอย Peacemaker ก็จะเป็นแบบฤดูร้อนไม่มีเธอเมื่อกา เมื่อก้าวขาดเธอ เออเอ้ยทุยเด้ออันนั้นมันฤดูร้อนพาราดอกดิ Playmaker อะไรอะอะไร มันพาราดอกโอ้โห Peacemaker โอ้จะรั่วนะ Peacemaker ครับเดี๋ยววันหลังเอาเอากีตาร์มาเล่นแล้ว ยืนมองท้องฟ้าไม่มีเธอเหมือนก่อนและเหมือนเคย เหมือนก่อนเหมือนตอนขาดเธอโอ้โหเครียดเริ่มละโอ้โหหนักแล้วนะหนักแล้วนะเนี่ยหนักแล้วนะเนี่ย ฮึ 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 เอ้ย เออโอ้ฝรั่งเศสโอ้ฝรั่งเศสนี่มันไม่มีตัวดีโคโลมัวนี่อิกิติเก้ครับเป็นโชว์ครับไมเคิลโชว์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตแบบว่านักร้องเคป๊อปเรียกว่า King of Pop นั่นเองครับก็คือแบบอุ้ยว้าว ไมเคิลนะไมเคิลเอ้ยเนี่ยนะไมเคิลแจ็คสันเนี่ยอะไรครับเนี่ยคนเล่นอะไร อะไรครับยืนมองท้องฟ้าไม่เคยมีเธอเหมือนเดิมครับ ดับเบิลยู ซี สองสองสวยงามครับใบต่อมาครับ โบะเอาอีกแล้วใช้ก็เหรอ ฮะ โอ้เป็นโอ้โหไม่ walk out เลยอ่ะ ไม่ walk out เลยอ่ะ โอ้โห ต้องต้องหวังพึ่งว่ะพี่ว่าต้องหวังพึ่งใบนี้ว่ะ ไปกดไป หวังพึ่งบารมีอานายเนี่ยว่ะ หลวงพ่อปิงวัดทิ้งโค้ง มา อังกฤษ แบ็กซ้ายโอ้โห อังกฤษแบ็กซ้ายให้กูลุ้นใครเนี่ย ให้ลุ้นใครนะครับมิเชลครับโอ้โหให้ลุ้นใคร โอ้โหหลวงพ่อปิงวัดทิ้งโค้ง เหนื่อยเลย เอาไรเอ้ยต้องกดไลค์ครับในเน็ตจะหลุดมอไซค์ร้าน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 มีจริงครับพี่ปิงอาจัดไปโอ้โหไป ใบสุดท้ายก่อนจะเป็นใบจริง โป๊ะสปอร์ตไลท์อีกแล้ว แล้วคือขยันให้นะสปอร์ตไลท์คือมึงบอกไปเลยว่าการ์ดใบนี้ ดับเบิลยู ซี สองสอง กับสปอร์ตไลท์พอไม่ต้องไปบอกมีใบอื่นสิ
จะมีไว้ให้เธอ
เยโดพรหมมือมีไว้ไหว้พระรักนะจ๊ะมีไว้ให้เธอครับผมนกขอบคุณมากครับโอ้โห เยดเค วันนี้มาสายคำคมซะแล้วนะไลฟ์เราอะไลฟ์เรามาสายคำคมซะแล้วนะวันนี้ ขอบคุณมากครับ Hello speak Thai yeah yeah I speak Thai ครับ bro นี่ร้องเสียงเพราะมากเลยครับเพราะอะไรถึงร้องเออเพราะว่าอะไร เฮ้ย
เสียงพี่เหมือนนกกระแสแต้โวตเลยครับ
มันนกอะไรวะน้องนกกระแสแต้แววอุ๊ยขอบคุณมากครับมันคือนกอะไรอ่ะเมาส์หายแล้วปล่อยใบนี้
ในใจแอบรักสักพักชู่วูวอวอ
เฮ้ยโอ้ชูวูนะขอบคุณมากครับชูวูนะขอบคุณมากครับชิคเก้นครับไปครับใบแรก ธงมาปุ๊บเราปิดเลยธงมาปุ๊บปิดเลย ธงมาปุ๊บ ปุ๊บอุ้ยโครเอเชียโครเอเชีย โครเอเชีย โครเอเชียนะขอดูรองเท้าก่อน ดูรองเท้าก่อน เฮ้ยไอ้รองเท้าสีนี้โมดิกมันใส่เหรอวะดูพลังการยิงก่อนน้อง เปริสิต เฮ้ยขอบคุณ donate ด้วยครับ ใครวะเนี่ยลาคิติดเหรอ ลาคิติดแล้วเนี่ย ค่อยๆดิ
Ooh, we go crazy like Rambo. What it is, ho, what's up?
โอ้โห
Every good girl
โป๊ะโอ้โหบวกเจ็ดลาคิติก เอ้ยบวกเจ็ดลาคิติก โครเอเชียโอ้โหลาคิติด กดต้องเลขหนึ่งแบบชิวๆ สาม สองหนึ่งไม่ปลดทุกข์ครับผม เห็นประเทศปุ๊บปิดเลยประเทศปุ๊บปิดเลยบราซิลน้อง ฮึบเอ้ยฮอลแลนด์ฮอลแลนด์โอ้ยฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
เธอถึงเลือกเขาขนาดพระยังเลือกฉันเลย
อุ้ยขอบคุณมากครับฮอลแลนด์นะครับสีดำ เฮ้ยฮอลแลนด์รองเท้าขาวเหรอ ฮอลแลนด์รองเท้าขาวเหรอใครวะ อุ้ยสูรายหลักอยู่นะเนี่ย พลังการยิงเท่าไหร่วะ พลังการยิงแปดสิบอันนี้น่าจะเป็นกองหลังกองหลังฮอลแลนด์ใครวะน้องใครวะ โอ้โห ร้อยสิบ โอ้โหสเตฟานเดอไฟโอ้โห บวกหกบวกเจ็ด โอ้โหจบเลย โอ้โหจบเลย ร้อยสิบห้า โอ้โหจบเลยร้อยสิบห้านี้เป็นไอดีที่บั๊กที่สุดในเซิร์ฟแล้วก็ว่าได้ เดฟาย ของจริงว่ากันที่ใบอันนี้ใบสุดท้ายแล้วไอ้ฟุกใบสุดท้ายแล้วเนี่ย หมดแล้วนะเนี่ย โอ้โห อือคือไม่อยากนับเลยโอ้โหไม่ต้องนับหรอกนะว่าได้เท่าไหร่อ่ะโอ้โหคือเกลือเลยอ่ะ อาจจะเป็นพอปเป้มาแล้ววันนี้โอ้โห คือแบบ เกลือแบบเกลือเลยอ่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ